สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูซิว่า เด็กๆและหลานเขาทำอะไรกัน คนนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่เอ่ย คนสวยๆจ๋าเธอทำอะไรอยู่จ๋ามาจากไหนเอ่ยชื่อ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนาริรัตน์ ทับทิมวงศ์ เป็นนักศึกษาชั้นปวส ปีที่ 1 จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะ
แม่เธออะไร เธอทำไมเธอสวยมากมายขนาดนี้อะไรของเธออยู่บนหัวเอ่ย
อันนี้ใส่หมวกเพื่อป้องกันผมไม่ให้ร่วงหล่นใส่ในอาหารค่ะ
อ๋อฮะ โอ้เป็นการที่ป้องกันเนาะ
ค่ะ
และเธอกำลังทำอะไรอยู่ลูก
ตอนนี้กำลังทำแยมจากลูกหม่อนค่ะ หรือมัลเบอร์รี่
แยมหรือลูกหม่อนจากมัลเบอรี่ไหนดูแยมลูกหม่อนจากมัลเบอรี่สิ ไอคนนี้มาจากไหนเนี่ยสาวสาวน้อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพรพิมพ์เกียวประเสริฐค่ะ นักศึกษาชั้นปวส1พืชศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะ
จ้าและที่ถืออยู่คืออะไรลูก
อันนี้ก็คือเป็นลูกหม่อนค่ะ เป็นลูกหม่อน เป็นวัตถุดิบที่เราเก็บมาได้นะคะ
จ้า อ่าฮะ
ก็จะเป็นเราก็จะไปเลือกดูหม่อนค่ะว่าหม่อนว่า สุกลูกสุกได้ที่หรือยัง ตอนที่เราเก็บหม่อนมาได้เนี่ยเราก็สามารถตัดแต่งกิ่งหม่อนได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้มีหม่อนงอกออกมาใหม่แบบนี้อีก แล้วก็จะมีผลผลิตกินอีกตลอดทั้งปีเลยค่ะ
เรียกว่าการพรุนใบ ถ้าเราไม่พรุนใบหรือไม่ตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันก็จะไม่ออกลูกใหม่
ใช่ค่ะ
เนาะอันนี้ถ้าหาว่าเก็บลูกสุกเมื่อไหร่ก็ตัดแต่งกิ่งทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็จะออกลูกใหม่มาตลอดเวลา
ออกลูกใหม่มาเรื่อยๆโอ้หวานมาก
อันนี้หวานไหมลูกลองชิมดิ
อื้อหือ หวานอร่อยค่ะ
หวานอร่อย
นอกจากเราจะมาทำแยมได้แล้วนะคะ เราจะสามารถทำ น้ำผลไม้ที่เกี่ยวกับหม่อน แล้วก็เราก็สามารถทำไวน์ที่เกี่ยวกับหม่อนได้ด้วยค่ะ
ไวน์มัลเบอรี่
ใช่
น้ำมัลเบอรี่เนาะ
ใช่
แล้วนี่ มีอยู่คนหนึ่งมาจากไหนเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่
อันนี้มะเขือเทศนะคะ จากที่สวนเก็บเมื่อวานนี้มีเยอะวันนี้ก็จะมาแปรรูป เอามาทำน้ำพริกอ่องนะคะสอนเด็กๆทำน้ำพริกอ่องด้วย สองแบบมีทั้งหม่อนมีทั้งมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยววันนี้เรียนรู้
ท่านผู้ชมจะบอกว่าเสียงไม่ค่อยได้ยิน เสียงดังๆหน่อยครับ
เดี๋ยววันนี้เรียนรู้เรื่องหม่อนไปก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้ไปที่หลังนะคะ ตอนนี้ก็ ใกล้ได้แล้วนะคะส่วนผสมก็จะมีอะไรบ้างเนาะ
ก็จะ
ที่บอกไปแล้วลูก
ค่ะ เราก็จะใช้หม่อนนะคะ เราจะใช้หม่อนเนี่ยต้มตอนที่5กิโลหลังจากต้มแล้วเนี่ยก็จะเหลือหม่อนอยู่ที่ประมาณ3กิโลครึ่งก็ตอนที่เรากวนอยู่เนี่ยแหละค่ะ3กิโลครึ่งแล้วเราก็จะใช้น้ำตาลประมาณ4ขีดนะคะ
จ้ะ
แต่ความหวานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหม่อนด้วยว่ามีความเปรี้ยวหรือว่าความหวานมากน้อยเท่าไหร่ก็จะใช้น้ำตาล
หม่อนนะคะ แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆแล้วก็เกลืออย่าลืมเกลือด้วยนะ
ใช่ค่ะเกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะประมาณนั้น
ค่ะ ถ้าไม่เค็มหรือไงเราก็ปรับแต่งไปเรื่อยๆนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุ
ใช่
นะคะไปเจอเอาเปรี้ยวมากหรือก็หวานมากเนาะ ใช้เวลาประมาณนะคะ2 ชั่วโมงประมาณนั้นให้มันแห้ง เราจะไม่ใส่แป้งไม่ใส่อะไรเลยนะไม่ใส่เราจะแค่น้ำตาลกับเกลือเท่านั้น นะคะ พอเราเละได้ที่มันจะแตกตัวนิ่มได้ที่เราก็ค่อยใส่น้ำตาลเกลือนะได้ที่ยังเอ่ย
ทีนี้ก็ถามว่าหม่อนเนี่ย หม่อนที่เราเก็บมาเนี่ย ในจานเนี่ยที่น้องๆเขาเก็บมาเนี่ยกี่กิโล
ในจานนี้
ที่เราเก็บมาดิบๆเนี่ยที่เราทำกันวันเนี้ย
อ๋อ ดิบ ดิบๆเลยประมาณ5 กิโลค่ะ
5 กิโลเมื่อเราไปต้มแล้ว
ต้มแล้วจะเหลืออยู่3 กิโลครึ่งค่ะ
3 กิโลครึ่งก็คือส่วนนี้3 กิโลครึ่ง
ใช่
แล้วเราจะต้องใส่ความหวานหรือน้ำตาลเท่าไหร่
ประมาณ4 ขีดค่ะน้ำตาล4 ขีดแต่
4-5 ขีดแล้วแต่ว่าหม่อนจะเปรี้ยว
ค่ะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย
จะหวานมากน้อยขนาดไหน
ใช่
ถ้าหวานมากเราก็ใส่น้ำตาลน้อย
ใช่
หรือปรุงรสเอาเท่าที่เราชอบ ส่วนเกลือก็เหมือนกันนะครับ สำหรับ ส่วนนี้ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ